เมื่อวานนะมีการพูดถึงของมาเรียบร้อยแล้วนะคุณ Biden โดนยื่นถอดถอนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับจาก ประธานสภาล่างนะครับคุณอะไรนะติดอยู่ปากเควินแมคคาทีนะครับก็ยื่นถอดถอนแกเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น breaking news อีกอันหนึ่งที่น่าตื่นเต้นนะเดี๋ยวรอดูแกพูดนิดนึงนะสำหรับ 27 วินาทีนี้
That's why today I am directing our House committee to open a formal impeachment inquiry into President Joe Biden.
Today นะ วันนี้ ผมขอยื่นถอดถอนท่าน President Joe Biden อย่างเป็นทางการนะ
This logical next step will give our committees the full power to gather all the facts
จะให้ Committee
and answers for the American public.
Full Power นะครับ
It's exactly what we want to know.
พิจารณา แล้วก็สืบสวนต่างๆนะ
The answers.
ครับ
I believe the president would want to answer these questions and allegations.
ต้องให้ Mr. President เนี่ยตอบคำถามพวกนี้ให้ได้นะครับก็โจ Biden ครับมีปัญหานะเรื่องของการ ฉ้อโกงฉ้อฉลนะมีพบเส้นทางการเงินจำนวนมากเงิน300ล้านเงินจากรัฐบาลจีนอะไรก็ไม่รู้นะโอนผ่านบัญชีมีลูกชายด้วยแล้วก็ผ่านนอมินีนะมีเขาเรียก shelf อะไรนะ shelf company นะครับกว่า 20 แห่งเนี่ยเปิดมาไม่มีธุรกิจจริงนะมันพิสูจน์ได้ว่าไม่มีธุรกิจจริงๆด้วยมันโคตรน่าสงสัยนะครับแต่มีเงินโอนมาเป็นร้อยๆล้าน นะแล้วก็มันอยู่ในเครือของเขาหมดนะฮะไอ้ Biden Family เนี่ยอันนี้น่าสนใจนะครับก็ฮันเตอร์เนี่ยตัวดีเลยนะครับน่าจะ ไม่ออกมาพูดอะไรด้วยนะครับก็รออย่างเดียวเผื่อมีนักข่าวไปถามเนี่ยก็บอกก็ that's not true อย่างเดียวเลยนะ Biden บอก that's not true ผมมองว่าตอนนี้คุณ Biden เนี่ยอาการหนักนะ อาการหนักแล้วมีปัญหานะผมพูดเรื่องนี้มาสักพักแล้วว่าแกพูด ผมย้อนไปดูตอนแกพูดเรื่องตอน911ตอนสัก20 ปีที่แล้วใช่ไหมตอนไอ้เกิดเหตุการณ์น่ะ แกพูดคมแกพูดดีแกคนละเรื่องกับตอนนี้เลยนะแกพูดเหมือนมีสติแล้วก็เล่าต่อไปแต่ตอนเนี้ย แก <coughs> พูดจาวนๆแกดูงงๆมาแล้วแกจะออกทางไหนแกจะอะไรยังไงนะพูด ผิดพูดถูกนะล่าสุดครับ ที่เวียดนามมีการเปิดเผยตัวคลิปนี้ออกมานะครับผมก็ไม่อยากจะพูดนะเดี๋ยวดูแล้วกันนะ
Nobody.
แกไปพูดที่เวียดนามนะครับแกตอบคำถามไม่รู้เรื่องถามหมูตอบหมาถามหมาตอบไก่นะครับคือพูดไปพูดกลางเวทีอะนะฮะนี่ดูพาดหัวข่าวนะบอกว่า เขาถามอะไรอยู่รู้ตอนจบคุณ Biden บอก I'm going to bed นะผมจะไปนอนแล้ว <laughs> คือพูดอะไรวะ คือเหมือนพูดกับคนสนิทข้างๆอ่ะผมจะไปนอนแล้ว ผมจะขึ้นเตียงแล้วอะไรเงี้ยคืออะไรอ่ะกำลังตอบคำถามหลายๆเรื่องนะฮะแล้วก็พูดวกไปวนมาแล้วก็ไปพูด the third world ไปพูดว่าไปบอกประเทศนึงว่าเป็นผมฟังคำถามไม่ชัดนะไปพูดว่าเป็น อะไรนะเป็นโลกประเทศโลกที่3แต่สักพักก็มาแก้บอกไม่ใช่โลกที่3ประเทศขั้วโลกใต้นะอะไรประมาณเนี้ย ไปเรียกเวียดนามแบบนั้นหรือไปเรียกประเทศอื่นแบบนั้นนะจนกระทั่งนะฮะเลขานะ ตัดบทนะเลขาไอ้โฆษกของ White House อ่ะตัดบทพอแค่นี้ คือ Biden กำลังตอบอยู่นะพอแค่นี้ thank you everyone ตัดกลางเวที เดี๋ยวคุณดูโมเมนต์นี้ที่เวียดนามนะฮะเรียกว่าทุกคนงงมากว่า Biden เป็นขนาดนี้เลยหรือเปล่านะลองดูเนี่ยวิ่งเพิ่งมาสดๆร้อนๆนะ
Nobody likes having
แค่ดูแกนึกไม่ออกว่าจะพูดอะไร
celebrated
นะฮะ
international meetings if you don't know what you want at the meeting,
ถ้าคุณไม่รู้ว่า คุณต้องการ
if you don't have a game plan.
อะไร ที่
He may have a game plan.
meeting
He just hasn't shared it with me. But I tell you what, I don't know about you, but I'm going to go to bed.
I'm going go to bed <laughs> ผมจะไปนอนแล้ว คือพูดอะไรวะผมพยายามฟังแล้วผมไม่ค่อยเข้าใจว่าแกพูดอะไรอยู่นะ พูดไม่รู้เรื่องนะตอนเนี้ย
Yeah, we talked about at the conference overall. We talked about stability. We talked about making sure that the third world, the excuse me, third world,
Third World
the
โลกที่3
Southern Hemisphere had access to
เห็นไหม Third World Third World แล้วก็บอกว่าเป็นประเทศขั้วโลกใต้นะฮะสักพักตอนแรกบอก Third World นะไม่ใช่
changes, had access. It wasn't confrontational at all. He came up to me and spent time.
Thank you, everybody. This ends the press conference. Thanks, everyone.
Thank you.
คือพูดจนกระทั่งแบบ คือตัดบทอะน่าเกลียดมากเลยนะตัดแบบ thank you thank you คือพอแล้วพอแล้วถ้าตอบไปมากกว่านี้เนี่ยคือตอบไม่รู้เรื่องนะฮะคือถามอะไรคือไม่รู้เรื่องแล้วอะคอนเทนต์นะฮะเป็นค่อนข้างหนักนะหลังๆเนี่ยผมว่าเป็นห่วงแกเหมือนกันนะเพราะว่ายังเหลืออีกตั้งปีหนึ่งที่จะบริหารจัดการเนี่ยพอเห็นสภาพมันออกสื่อมาแบบนี้ มันมีอาการจริงๆนะมันมีอะไรบางอย่าง อย่างที่คุณโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าให้แกไปท้าแกไปตรวจอัลไซเมอร์แข่งกันเลยนะฮะก็น่าสนใจนะนี่มันก็ตอบไม่รู้เรื่องนะไปเวียดนามครั้งนี้ก็ไปแบบเปลี่ยนแผนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันไปแล้วมันไม่รู้มันได้อะไรกลับมานะก็ไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์มันดีขึ้นอย่างที่ต้องการหรือเปล่านะสำหรับคุณโจ Biden